Well, here I am.
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง Easter Egg แล้วก็ Reference ทั้งหมดเท่าที่ผมสามารถหามาได้ในหนังเรื่อง Aquaman นั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม เย่อ๋อเตือนไว้ก่อนนะครับผมว่าเรื่องนี้สปอยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ก็ได้ หรือจะดูคลิปนี้ก่อนแล้วไปดูหนังอีกทีก็ได้นะครับผมเพื่อเพิ่มอรรถรสและก็การหา Easter Egg และ Reference ทั้งหมดในเรื่องนั่นเองนะครับ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยด้วยกันนะครับนั่นก็คือในฉากเปิดเรื่องที่โทมัสเคอร์รี่ได้พบเจอกับแอตแลนนาที่นอนสลบอยู่ที่โขดหินหน้าประภาคารภาพจะตัดไปให้เราเห็นถึงแสงไฟจากตัวประภาคารซึ่งอยู่บนบก และแสงฟ้าผ่าจากในทะเล ซึ่งในฉากนี้เป็นนัยยะแฝงที่ว่าโลกทั้งสองใบที่แตกต่างกันนั่นก็คือผืนแผ่นดินแล้วก็อาณาจักรใต้ท้องทะเลได้มาบรรจบพบเจอกันนั่นคือตัวโทมัสซึ่งเป็นชาวบก และแอตแลนนาซึ่งเป็นชาวสมุทรได้มาเจอกันเป็นครั้งแรก และให้กำเนิดลูกครึ่งมนุษย์แอตแลนติสอย่างอาร์เธอร์เคอร์รี่นั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ อีกฉากที่โทมัสเห็นแอตแลนนานอนสลบอยู่ที่โขดหินนั้น มันเป็นการแฝงนัยยะถึงตำนานเรื่องเล่ากรีกโบราณอย่างตำนานเจ้าหญิงแอนโดรเมดาที่ว่าด้วยเรื่องราวของอาณาจักรเอธิโอเปียที่ถูกเทพเจ้าแห่งท้องทะเลอย่างโพไซดอนส่งอสุรกายยักษ์นามซีตัสมาทำลายกรุงเอธิโอเปียเพราะความโกรธแค้น วิธีเดียวที่จะแก้วิกฤตการณ์ในครั้งนี้ได้ก็คือ กษัตริย์จะต้องสังเวยเจ้าหญิงแอนโดรเมดาให้แก่สัตว์ยักษ์เพื่อความปลอดภัยของประชาชน กษัตริย์ซีฟิอัสจึงตัดสินใจส่งธิดาของตนเองไปผูกติดไว้กับโขดหินชายทะเล ให้ซีตัสจัดการตามต้องการ เจ้าหญิงแอนโดรเมดาถูกล่ามโซ่ไว้เพื่อรอเป็นอาหารของอสุรกาย และเธอก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพอร์ซิอุส ซึ่งต่อมาเจ้าหญิงแอนโดรเมดาก็ได้แต่งงานกับเพอร์ซิอุสและมีลูกด้วยกัน ซึ่งความเกี่ยวข้องของทั้งสองเรื่องนั้นก็คือผู้ที่ช่วยเหลือเจ้าหญิงให้ปลอดภัยจากอันตรายก็คือเพอร์ซิอุส ซึ่งในที่นี้นั่นหมายถึงตัวโทมัสเคอร์รี่นั่นเองลึกซึ้งปะล่ะ ข้อที่สามนะครับ ในฉากที่ตัวละครโทมัสเคอร์รี่ได้ช่วยเหลือแอตแลนนาเอาไว้นั้น ตอนที่เธอตื่นขึ้นมาและตกใจกับเสียงทีวีที่เปิดอยู่ เธอจึงขว้างตรีศูลของเธอใส่ทีวีด้วยความตกใจ โดยในฉากนี้เรื่องที่กำลังฉายอยู่บนทีวีนั้นก็คือ Stingray เป็นทีวีซีรีส์ที่ฉายมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยเป็นการนำหุ่นเชิดมาแสดงในเรื่อง โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหน่วยรบพิเศษที่มีเรือดำน้ำเป็นยานพาหนะนั่นเอง ข้อที่สี่นะครับ บนโต๊ะที่บ้านของโทมัสเคอร์รี่ เราจะสังเกตเห็นหนังสือนิยายของ เอช พี Lovecraft เรื่อง The Dulwich Horror วางอยู่บนโต๊ะ นอกจากนี้แล้ว ในเรื่อง The Dulwich Horror และ Aquaman ก็ยังมีส่วนที่คล้ายคลึงกันเล็กน้อยนั่นคือ ตัวเอกจากเรื่อง The Dulwich Horror ที่ชื่อ Wilbert Winsian เป็นลูกครึ่งมนุษย์ปีศาจต่างมิติ นั่นที่ทำให้สองเรื่องนี้นั้นมีความคล้ายคลึงกันตรงที่ตัวเอกเป็นลูกครึ่งมนุษย์ อาร์เธอร์เป็นลูกครึ่งชาวแอตแลนติส และวิลเบิร์กเป็นลูกครึ่งปีศาจต่างมิตินั่นเอง ข้อที่ห้านะครับ ในเรื่องเราจะเห็นว่าอาร์เธอร์ตอนเด็กโดนเด็กเกเรสองคนแกล้ง และเยาะเย้ยเรื่องที่เขาสามารถคุยกับปลาได้โดยในฉากนี้นะครับเป็นการล้อเลียนถึงสิ่งที่ Aquaman สามารถทำได้ทั้งใน comic และก็ในแอนิเมชันอย่าง Super Friends จะทำให้หลายๆคนมักจะล้อเลียนว่าความสามารถอย่างเดียวที่เขาทำได้และเหนือมนุษย์จริงๆคือการคุยกับปลาอย่างเดียวนั่นเอง ข้อที่หกนะครับ ในเรื่องอาร์เธอร์ได้ช่วยเหลือเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์จากกลุ่มโจรสลัดของเดวิดไฮหรือแบล็กแมนท่าและพ่อของเขา หลังจากการต่อสู้ตัวเจสซี่พ่อของเดวิดโดนทับจนขยับไปไหนไม่ได้ พ่อของเขาจึงเสียสละตนเองด้วยการกดระเบิดเพื่อให้ลูกชายของเขารอดชีวิตไปได้ และนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้แค้นของเดวิด โดยการตายของเจสซี่ในเรื่องนั้นอ้างอิงมาจากเหตุการณ์ใน comic New ห้าสิบสอง ที่อาร์เธอร์ได้สังหารพ่อของเดวิดด้วยความเข้าใจผิด ถึงแม้ว่าในหนังกับ comic จะไม่ได้เหมือนกันตรงๆ แต่ก็มีความใกล้เคียงกันในเรื่องของการแก้แค้นของเดวิดให้พ่อกับตนเองนั่นเอง ข้อที่ เจ็ด นะครับ นักแสดงไมเคิลบีชที่รับบทเป็นเจสซี่พ่อของแบล็กแมนท่าในหนังเรื่อง Aquaman เขาเคยให้เสียงพากย์เป็นแบล็กแมนท่าในฉบับแอนิเมชันอย่าง Justice League Unlimited นั่นเป็นการกลับมาร่วมงานกับ ดี ซี อีกครั้งของเขาเลยก็ว่าได้ ข้อที่ แปด นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบห้า แซ็ก สไนเดอร์ได้ทวิตโปสเตอร์รูปแรกของ Aquaman พร้อมกับข้อความที่เขียนว่า Unite the Seven ในตอนแรกที่ทุกคนคิดว่าคำคำนี้อาจจะหมายถึงตัว Aquaman กำลังจะได้เข้าร่วมทีม Justice League แต่ด้วยความบังเอิญอย่างเห็นได้ชัด ในเรื่อง Aquaman เองก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับการรวบรวมอาณาจักรทั้ง เจ็ด แห่งคาบสมุทรช่างบังเอิญอะไรขนาดนี้นะเนี่ย ข้อที่ เก้า นะครับ ถึงแม้ว่าหนังเรื่อง Aquaman จะเป็นหนังเดี่ยวที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับหนังเรื่องไหนใน ดี ซี อี ยู ตรงๆ แต่ในเรื่องก็มีการกล่าวถึงเหตุการณ์ในหนังเรื่องอื่นๆ เพื่อให้เชื่อมโยงถึงกันบ้าง นั่นก็คือในฉากที่เมล่าได้พบกับอาร์เธอร์เป็นครั้งแรกบนบก เธอได้กล่าวว่าอาร์เธอร์สามารถเอาชนะสเตฟเฟนวูฟและสามารถช่วยเหลือแอตแลนติสไว้ได้ ซึ่งเหตุการณ์ที่พูดถึงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังเรื่อง Justice League นั่นเอง ข้อที่ สิบ นะครับ ในเรื่อง Aquaman เราจะได้พบกับตัวละครอย่างดรสตีเฟนชิน ชายผู้ที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรของแอตแลนติส นำแสดงโดยแรนโดพาร์ค ถึงแม้ว่าในหนังภาคนี้เขาจะปรากฏตัวออกมาเป็นบทเล็กๆ น้อยๆ แต่ใน end credit เขาก็ได้ช่วยเหลือแบล็กแมนท่าเอาไว้ และเขาอาจจะมีบทบาทอีกครั้งในภาคต่อก็เป็นได้ ข้อที่ สิบเอ็ด เหล่านักวิจารณ์ต่างก็ได้เปรียบเทียบเรื่องราวของ Aquaman กับหนังเรื่องทอในทำนองเดียวกันที่ว่าต้องการสร้างเรื่องราวให้ผู้ชมได้หลงใหลเข้าไปในโลกใบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเฉพาะหนังเรื่อง Aquaman เราจะได้เห็น Gateway Bridge ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างพื้นผิวโลกและแอตแลนติสเหมือนกับไบฟรอสต์จากเรื่องทอถึงแม้ว่าใน comic เล่มเก่าๆของ Aquaman จะเคยมีสะพานเชื่อมสองโลกอย่างนี้มาก่อนก็ตาม นี่จะเป็นการอ้างอิงซะมากกว่านักวิจารณ์แม่งโง่ชิบเป่งเลยว่ะ ข้อที่ สิบสอง ในฉากที่เมล่าพาอาเธอร์ไปยังตู้คอนเทนเนอร์เพื่อขึ้นยานที่ซ่อนอยู่และไปยังแอตแลนติสต่อนั้น ในฉากนี้ถ้าสังเกตดีๆ ด้านซ้ายของจอหนังเราจะเห็นตุ๊กตาแอนนาเบลจากจักรวาลภาพยนตร์ Conjuring นั่งหันมามองทางคนดูอยู่ นี่ก็เป็น Easter egg อีกอย่างหนึ่งที่ผู้กำกับเจมส์วานได้ทิ้งเอาไว้จากหนังที่เขาเคยกำกับอยู่นั่นเอง ข้อที่ สิบสาม ในเรื่องจะมีฉากที่อาเธอร์และเมล่าหลบหนีการไล่ล่าจากคิงออม และอาเธอร์ได้คุยกับวาฬที่ว่ายน้ำผ่านมาแถวนั้น ตัวเขาและเมล่าได้หลบเข้าไปอยู่ในปากของวาฬ โดยอาเธอร์ได้บอกว่าเขาได้ไอเดียในการหลบหนีนี้มาจากพินอคคิโอและไม่ใช่จากเวอร์ชันหนังสือนิทาน แต่เป็นเวอร์ชันหนังที่เขาเคยดูตั้งแต่สมัยเด็กๆนั่นเอง ข้อที่ สิบสี่ อสูรกายที่คอยเฝ้าตรีศูลของแอตแลนด์อย่างคราเทน ผู้ให้เสียงพากย์โดยจูลี่แอนดรูส์ ตัวอสูรได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากตัวไคจูอสูรกายยักษ์จากเรื่อง Pacific Rim โดยที่ตัวคราเทนและไคจูจากเรื่อง Pacific Rim นั้น ทั้งสองตัวก็มีความคล้ายและใกล้เคียงกันตรงที่ทั้งสองตัวคืออสูรกายจากใต้ผืนน้ำมหาสมุทรและมีขนาดใหญ่อย่างเห็นได้ชัด ข้อที่ สิบห้า ในศึกการประลองระหว่างอาร์เธอร์และคิงออม เราจะได้เห็นตัวละครปลาหมึกที่กำลังตีกลองอยู่ข้างๆเวที ปลาหมึกตัวนั้นมีชื่อว่าโทโป้ ใน comic เล่มเก่าๆนั้นตัวละครนี้เองก็เป็นเพื่อนสนิทของ Aquaman และยังเป็นนักดนตรีอีกด้วย ในส่วนของเวอร์ชัน New ห้าสิบสอง นั้น ตัวละครโทโป้เองก็เป็นอสูรกายร่างยักษ์ที่คอยเฝ้าเมืองแอตแลนติสอยู่ ข้อที่ สิบหก ในเรื่องได้มีการพูดถึงเผ่าพันธุ์ทั้ง เจ็ด แห่งคาบสมุทร และหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ได้ปรากฏตัวภายในเรื่องก็คือ The Trench อสูรร่องน้ำลึก และถ้าสังเกตดีๆ ที่ใบหน้าของพวกมันจะไม่มีดวงตา เพราะการวิวัฒนาการที่ทำให้พวกมันอาศัยอยู่ในร่องน้ำลึกเป็นเวลานานๆ จึงทำให้พวกมันนั้นไม่ชอบแสงและชอบที่อยู่ในความมืดเหมือนกับสัตว์น้ำทะเลลึก ข้อที่ สิบเจ็ด ในเรื่องเราจะได้เห็นการอ้างอิงจากหนังเรื่องเก่าๆของผู้กำกับเจมส์วานที่เคยกำกับเอาไว้ และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่อง The Fast and the Furious ที่เขาเคยกำกับมาก่อนในภาค เจ็ด อย่างในฉากที่อาร์เธอร์และเมล่าเดินขึ้นมาจากทะเล ในฉากที่ทะเลทรายซาฮาราภาพจะเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และมีเพลงแนวฮิปฮอปเป็นพื้นหลังประกอบ ในฉากนี้ผู้กำกับเจมส์วานได้พูดเอาไว้ว่าเขารู้สึกสนุกมากตอนได้กำกับหนังเรื่อง Fast and the Furious และเขาชอบมากๆที่แฟรนไชส์เรื่องนี้มักจะมีฉากที่ตัวละครเดินขึ้นมาจากผิวน้ำ แล้วก็มักจะมีภาพ slow motion ช้าๆพร้อมกับมีเพลงแนวฮิปฮอปเป็นฉากประกอบ นั่นจึงทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะใส่เรื่องนี้ลงไปใน Aquaman สักฉากหนึ่งซึ่งก็คือฉากที่เราเห็นนั่นเอง ข้อที่ สิบแปด ในเรื่องเมื่อเมล่าและอาร์เธอร์เดินทางไปยังทะเลทรายซาฮารา พวกเขาได้นั่งเครื่องบินไป และผู้ที่ขับเครื่องบินลำนั้นก็คือลีวาเนล หรือก็คือเพื่อนสนิทของผู้กำกับเจมส์วาน โดยที่ตัวเขาและเจมส์วานนั้นก็เป็นผู้คิดบทและถ่ายทำร่วมกันในเรื่องซอเกมตัดต่อตาย ในฉากที่เดวิดไฮได้รับเทคโนโลยีมาจากทหารชาวแอตแลนติส เขาก็ได้ทำการประดิษฐ์ชุดไฮเทคสีดำอันคุ้นตาอย่างชุดแบล็กแมนท่า ตอนสร้างหมวกเสร็จมันได้เกิดข้อผิดพลาดจนทำให้หมวกเสียหาย และเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันคงต้องการหมวกที่ใหญ่กว่านี้ ซึ่งนั่นเป็นบทพูดที่คล้ายและใกล้เคียงกันกับบทพูดของตัวละครมาร์ตินโบรดี้จากเรื่องจอสที่รับบทโดยรอยชไนเดอร์ในบทพูดอันเป็นตำนานอย่างคุณคงต้องการเรือที่ลำใหญ่กว่านี้
You're gonna need a bigger boat.
ข้อที่ ยี่สิบ ในเรื่องตอนที่อาร์เธอร์และเมล่าเดินทางไปยังซิซิลีเพื่อแก้ไขปริศนาเพื่อตามหาตรีศูลของแอตแลนต์ต่อ ในคำใบ้ได้บอกไว้ว่าในมือของกษัตริย์ที่แท้จริงจะบอกเส้นทางผู้ไปต่อ ซึ่งพวกเขาก็ได้นำขวดไปวางไว้บนมือของรูปปั้นโรมูลัส กษัตริย์องค์แรกของโรมัน นอกจากนี้แล้วเรื่องราวของกษัตริย์โรมูลัสก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวแก้ปริศนา เพราะเรื่องราวของกษัตริย์โรมูลัสเองก็มีความใกล้เคียงกันกับเรื่องราวของอาร์เธอร์ตรงที่การแย่งชิงบัลลังก์กันของพี่น้องระหว่างโรมูลัสและรีมูส โดยที่สุดท้ายแล้วเรื่องราวก็จบลงด้วยการตายของโรมูลัสที่ถูกฆ่าตายโดยพี่ชายของเขารีมูสเพื่อแย่งชิงบัลลังก์ ถึงแม้ว่าทั้งสองเรื่องนี้จะมีความใกล้เคียงกัน แต่ว่าในเรื่องของ Aquaman ก็ไม่มีใครต้องตายในการแย่งชิงบัลลังก์เหมือนกับเรื่องราวของรีมูลัสและรีมูสก็ตาม ในเรื่องเราจะได้พบกับราชาของเหล่าเงือกนั่นคือคิงริคูซึ่งพากย์เสียงโดยไจมอนฮันซูผู้ที่จะไปรับบทเป็นเดอะวิซาร์ดจอมเวทผู้มอบพลังให้กับบิลลี่แบทสันในหนังเรื่องชาแซมอีกด้วย ข้อที่ ยี่สิบสอง ในเรื่องเจสซี่พ่อของเดวิดได้พูดถึงตัวละครปู่ของเขาว่าเคยเป็นมนุษย์กบให้กับกองทัพสหรัฐในช่วงสงครามโลกมาก่อน นี่อาจจะเป็นการกล่าวถึงตัวละครเก่าของ ดี ซี อย่างวอเตอร์จอห์นสันหรือชายาฟริปป้าดิปป้าแห่งกลุ่ม Newsboy Legion ที่สร้างขึ้นโดยแจ็คเคอร์บี้โดยลักษณะของตัวละครวอเตอร์จอห์นสันนั้นเขาจะเป็นตัวละครผิวสีผู้ใส่ชุดดำน้ำอยู่ตลอดเวลา ข้อที่ ยี่สิบสาม ในเรื่องเราจะเห็นนักแสดงเจสันโมมัวใส่จี้คอสีเขียวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งจี้นั้นมีชื่อเรียกว่าโทคิ เป็นจี้ของชนเผ่าเมารีที่ตัวนักแสดงเจสันโมโมเองก็เป็นลูกหลานโพลินีเซียน นั่นที่ทำให้ตัวแกมีสายเลือดของชนเผ่าเมารีอยู่ในตัวนั่นเอง ข้อที่ ยี่สิบสี่ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าตัวเจสันโมมัวเนี่ยแกเป็นลูกหลานโพลินีเซียน นั่นที่ทำให้ตัวแกนะครับผมมีสายเลือดของชนเผ่าเมารีอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วในหนังเราก็จะเห็นแกทำท่าทางแล้วก็เสียงแบบฮักก้าหรือก็คือการทำท่าทางข่มขวัญศัตรูและในเรื่องเราจะเห็นแกทำอยู่สองครั้งถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ ครั้งแรกก็คือตอนที่แกขว้างท่อเหล็กไปเสียบเจสซี่พ่อของเดวิดหรือแบล็กแมนท่าในเรือดำน้ำและอีกครั้งก็คือตอนที่เขาชนะศึกการประลองกับโอเชียนมาสเตอร์ในตอนจบเรื่องเพื่อประกาศถึงชัยชนะของเขานะครับ ข้อที่ สิบห้า นะครับผมในฉากที่เมล่าและก็อาเธอร์ขับเรือเพื่อเดินทางไปยังล่องลึกทะเลโดยระหว่างทางนะครับเมล่าก็ได้เป่าขลุ่ยเป็นเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมา ซึ่งถ้าใครฟังจังหวะดีๆ ก็จะพบว่ามันคือเพลง Everything I Need นั่นเอง โดยที่เพลงนี้นะครับก็มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องเช่นกัน เพราะว่าเกือบทั้งเรื่องเราจะได้ยินจังหวะเพลงนี้อยู่มาตลอดเรื่อยๆเลย ซึ่งเนื้อหาของเพลงนั้นก็สื่อถึงความหมายของหนังเรื่องนี้ได้ดีจริงๆนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสเข้าไปลองหาฟังกันดูได้นะครับผม มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือข้อที่ ยี่สิบหก โดยในฉากนี้จะเป็นการพบกันครั้งแรกของคิงออมและอาเธอร์ โดยที่ตัวคิงออมนั้นได้พูดถึงการกระทำของชาวบกที่ว่าพวกนั้นทำให้น้ำทะเลสกปรกและก็เน่าเสีย โดยที่เขาเองก็โชว์ภาพโฮโลแกรมไปด้วย ซึ่งหนึ่งในภาพโฮโลแกรมที่คิงออมได้โชว์ให้อาเธอร์เห็นนั้นก็คือเป็นภาพแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลที่กำลังระเบิด ถ้าใครจำกันได้นะครับ มันคือการพูดถึงแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลที่กำลังระเบิดจากเรื่อง Man of Steel นั่นเองอ่าเป็นฉากที่ตัวคลาร์กเคนต์ไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่บนแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ ตอนเริ่มเรื่องของหนัง Man of Steel นั่นเอง ถ้าใครจำได้นะ
All civilian boats, stand clear. A subsea valve's failed and the rig is about to explode.
Roger, Coast Guard. What about the men left inside? Over.
Forget them. They're dead.
Greenhorn.
จบครบทั้ง ยี่สิบหก ข้อเกี่ยวกับ Easter Egg แล้วก็ Reference ทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้จากหนังเรื่อง Aquaman นะครับ ซึ่งตัวผมเองอาจจะหาได้ไม่ครบนะ เพราะรู้สึกว่ามันน้อยจริงๆนั่นแหละ ยังไงก็ถ้าใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ในเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์ตอบกันได้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ